ฉันขอพระเจ้าไปแล้วพระเจ้าขอให้ลูกได้ไปเรียนเบธเอลนะลูกอยากไปเรียนมากอาเมนอย่างนี้เลยค่ะอ่าแต่น้องพาวก็เชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่งน้องพาวก็อาจจะได้ไปเรียนค่ะ แต่ก็ขอให้อาเบธเอลอย่าเพิ่งปิดก่อนนะรอน้องพาวก่อน ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่าตอนนั้นนะคะคุณแม่บอกให้น้องพาวแบบเออเหมือนสระผมเองเพราะมือคุณแม่น้องพาวมันแบบอ่าเหมือนเป็นแผลค่ะ แล้ว น้องพาวก็เลยถามว่าคุณแม่ อ่าหายเจ็บแล้วหรอคุณแม่ก็บอกว่าก็ ยังนะ แล้วน้องพาวก็เลย อธิษฐานให้คุณแม่นะคะน้องพาวอธิษฐานให้น้องพาวอยากรู้ว่ามันยังจะหายอยู่ไหม อ่าพระเจ้าจะรักษาให้หม่าม้าหายอีกไหมคือเอายังไงก็ได้ให้มันหายค่ะน้องพาวก็อยากรู้ว่า เหมือนบางคนน้องพาวก็คิดว่า แค่เขาอยากให้น้องพาวดีใจเฉยๆว่าน้องพาวทำให้เขาหายแต่น้องพาวอยากเอาให้เขาแบบ เหมือนหายจริงๆเลยอะค่ะน้องพาวก็เลยอธิษฐานไปว่าเออก็แบบเหมือนอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะน้องพาวก็มาถามคุณแม่อีกทีว่าคุณแม่หายเจ็บหรือยังคุณแม่บอกว่าก็ เริ่มหายแล้วนะหายเมื่อกี้ น้องพาวก็เลยถามคุณแม่ไปว่าแล้วคุณแม่อยากรู้ไหมเพราะทำไม คุณแม่ก็บอกอยากอ่าน้องพาวก็เลยบอกว่าก็เพราะหนูอธิษฐานให้ไงคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็หายน้องพาวก็รู้สึกดีใจค่ะที่อ่าน้องพาวทำให้คุณแม่หายได้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะอาเมนค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่มาฟังคำพยานที่ พี่น้องเพิ่งฟังไปนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะครับให้ มอบชีวิตให้แก่พระเจ้านะครับพระเจ้ารักท่านพระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อ ปลดปล่อยท่านออกจากความบาปความยากจน คำสาปแช่งและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องได้ อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าก็ง่ายมากนะครับเชื่อในใจและประกาศด้วยปากว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและกลับเป็นขึ้นมาจากความตายถ้าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็น christian นะครับอธิษฐานว่าตามผมผมจะนำอธิษฐานทีละประโยคนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของลูก พระองค์ส่งพระเยซู มาสิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปให้แก่ลูก ขอบพระคุณพระเยซู ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินตามพระองค์ ลูกเชื่อว่า ชื่อของลูก อยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ในสวรรค์แล้ว ขอบคุณพระเยซู ที่ไถ่บาปลูก และประทานพระพรให้ลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ อย่าลืมอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานคุยกับพระเจ้าและหาคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์จริงใจและต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ